จบคลิปนี้รู้เรื่องวิกฤตต้มยำกุ้ง ผมหวินหวังนะครับ และนี่ก็คือ Podcast มีเป็นล้านเลยเหรอพี่ Podcast ที่ทำให้คุณพร้อมที่จะจับเงินล้านมากขึ้นด้วยความรู้จากการลงทุนนะครับ ทุกคนนะครับ ทุกคนเคยได้ยินเรื่องวิกฤตต้มยำกุ้งไหมครับ คิดว่าทุกคนเนี่ยถ้าเกิดทันหรือว่าพอๆกับผมเนี่ยน่าจะต้องเคยรู้จักวิกฤตนี้มาไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเกิดไม่ทันเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างที่เรารู้นะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเรียกได้ว่าเราผ่านวิกฤตโควิดด้วยกันมานะครับ ถือเป็นวิกฤตที่ทำให้เศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยแล้วก็ทั่วทั้งโลกเลยนะตกต่ำนะครับผมแล้วก็กว่าจะพลิกฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยซึ่งเอาจริงๆเนี่ยตอนนี้ไทยก็ยังไม่ฟื้นเท่าที่ควรนะครับแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็เจออีกวิกฤตหนึ่งนะครับที่มันไม่เกี่ยวกับเชื้อโรคไม่เกี่ยวกับร่างกาย ไม่เกี่ยวกับปัจจัยทางกายภาพเลยนะครับแต่เกี่ยวกับเรื่องทางเศรษฐกิจหรือเรื่องการเงินล้วนๆเลยนะครับวิกฤตนี้นะครับเกิดในปีประมาณพ.ศ. 2540 หรือเรียกวิกฤตนี้ว่าต้มยำกุ้งครับในคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของวิกฤตนี้ แล้วก็เอาบทเรียนข้อคิดมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ประเทศไทยนะครับที่ถูกคาดหมายว่าจะเป็นประเทศพัฒนาแห่งใหม่ของเอเชีย เพราะมีการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงถึง 10% ติดต่อกันนาน 10 ปีเลยนะครับในสมัยนั้นเนี่ยจนกระทั่งกลายมาเป็นประเทศที่เศรษฐกิจล่มสลายได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับและมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนั้นเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับมันไม่ได้เกิดมาจากปัจจัยใดเพียงปัจจัยหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่มันคือการรวมตัวของความผิดพลาดและก็ความบิดเบี้ยวหลายๆอย่างที่ดำเนินไปโดยไม่มีการแก้ไขนะครับนานวันเข้าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับลูกระเบิดเวลานะครับลูกใหญ่ที่รอวันระเบิดขึ้นมานั้นแค่นั้นเองครับผมดังเรื่องราวของวิกฤตนี้ดังต่อไปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับรบกวนฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe นะอ่านกดลิงก์เนี่ยจะได้คลิปดีๆแบบนี้กับสู่ใจต่อไปนะครับฝากเป็นกำลังใจกับทาง Podcast ตัวน้อยๆคนนี้นะครับหากใครและใครแชร์นะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองรอดพ้นทุกวิกฤตเลยนะครับสาธุคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าแบบเข้าใจง่ายๆให้ฟังนะครับเรียงลำดับเหตุการณ์ตามนี้เลยครับอันดับแรกนะครับช่วงนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนะครับในช่วง 10 ปีก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ต้มยำกุ้งนะครับเหตุผลหลักเนี่ยก็เพราะว่าการย้ายถิ่นฐานการผลิตของบริษัทใหญ่มายังในประเทศไทยนะครับแล้วก็การส่งออกสินค้ารายได้สร้างรายได้เข้าสู่ประเทศนั่นเองครับซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะเป็นประเทศญี่ปุ่นเป็นต้นนะครับอย่างที่เราเห็นได้ว่าอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยในช่วงสมัยก่อนนะครับประเทศไทยเนี่ยถือเป็นแหล่งผลิตใหญ่ของรถญี่ปุ่นเลยนะครับเมื่อเศรษฐกิจเติบโตประเทศร่ำรวยขึ้นรัฐบาลเนี่ยก็เลยมีแนวคิดอยากจะให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางทางการเงินของทางภูมิภาคด้วยนะครับในปีพ.ศ. 2533 นะครับแนวคิดเสรีทางการเงินเนี่ยจึงเกิดขึ้นเพื่อให้การเคลื่อนย้ายเงินตราเนี่ยเป็นไปได้อย่างเสรีแทนที่จะจำกัดแบบเดิมนะครับเมื่อประเทศไทยดีเศรษฐกิจประเทศไทยดีนะครับใครๆเนี่ยก็อยากได้เงินบาทเงินบาทก็จะแพงหรือแข็งค่าขึ้นนะครับซึ่งถ้าหากแข็งไปมากๆเนี่ยถึงขั้น 15-20 บาทต่อ1ดอลลาร์เนี่ยสินค้าไทยเนี่ยมันก็จะแพงนะครับทำให้ส่งออกยากเพราะว่าเงินไทยเนี่ยแข็งขึ้นนั่นเองนะครับรัฐบาลเนี่ยจึงแก้ปัญหานี้ครับด้วยนโยบายตรึงอัตราการแลกเปลี่ยนไว้ที่ 25 บาทต่อ1ดอลลาร์นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเงินบาทแข็งค่าขึ้นนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ต้องเอาเงินบาทที่มีนะครับไปซื้อเงินดอลลาร์มาเก็บเอาไว้นะครับ เพื่อทำให้มีเงินบาทในตลาดเยอะขึ้น อะไรที่มันเยอะราคามันก็จะถูกลงนะครับ ซึ่งตรงกันข้ามในเมื่อเงินบาทอ่อนค่าเนี่ยธนาคารเนี่ยก็ต้องเอาเงินดอลลาร์ในคลังเนี่ยไปซื้อเงินบาทกลับมา เพื่อให้ปริมาณเงินในระบบเนี่ยน้อยลงทำให้เงินเนี่ยแข็งค่ากลับมานั่นเองครับ จุดนี้เนี่ยขอให้ทุกคนทำความเข้าใจดีๆเลยนะครับ เพราะจะเป็นสาเหตุหลักที่จะทำให้เกิดวิกฤตในขั้นต่อไปนะครับทีนี้เนี่ยนโยบายต่อมานะครับก็คือการอนุมัติให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยเปิดบริการวิเทศธนกิจในปีพ.ศ. 2536 นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือ สามารถกู้เงินจากต่างประเทศเนี่ยมาปล่อยกู้ในประเทศต่อได้นั่นเองครับเพราะในขณะนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีดอกเบี้ยในประเทศนะครับสูงนะครับราว 14-17% ต่อปีเลยนะครับในขณะที่ดอกเบี้ยเงินกู้ต่างประเทศเนี่ยถูกกว่าอยู่ที่ประมาณ 5% ต่อปีนะครับพอเราจะเห็นช่องว่างใช่ไหมครับการทำกำไรง่ายๆนะครับก็คือการกู้เงินจากต่างประเทศมาปล่อยกู้ต่อนะครับแล้วก็กินส่วนต่างกำไรไปเหนาะๆเกือบ 10% เลยนะครับผมพอกู้เงินมาเยอะก็อยากปล่อยกู้เร็วๆเพื่อทำกำไรใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยมาตรฐานเนี่ยปล่อยกู้เนี่ยก็จะเริ่มง่ายขึ้นครับใครมาขอกู้มีเครดิตหน่อยก็เอาเงินไปเลยครับเพื่อสร้างผลตอบแทนแล้วก็เร่งอัตราให้รวดเร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับเงินเหล่านั้นไปไหนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาไปลงทุนในโครงการอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินหรือคอนโดหรือแม้กระทั่งตลาดหุ้นนะครับยุคนั้นเนี่ยกลายเป็นยุคที่เงินหาง่ายนะครับเพียงกู้จากต่างประเทศมาแล้วก็ให้คนในประเทศเนี่ยกู้กันต่อนะครับ เมื่อเงินหาง่ายสินทรัพย์ต่างๆที่ทำออกมาขายก็ขายง่ายนะครับพอขายง่ายก็กำไรดีพอกำไรดีก็ทำมาขายต่อในราคาที่สูงกว่าเดิมครับแล้วก็ยังขายได้อยู่ดีทีนี้เนี่ยมันก็เลยทำออกมาขายใหม่ในรูปแบบราคาที่สูงกว่าความเป็นจริงครับซึ่งมันก็ยังขายได้อีกครับวงจรเนี่ยค่อยๆวนเวียนต่อไปเรื่อยๆไม่รู้จบนะครับทำให้ราคาเนี่ยของสินค้าต่างๆนะครับค่อนข้างสูงขึ้นเมื่อราคาสูงขึ้นกำไรดีขึ้นอัตราการจ้างงานมากขึ้นหุ้นก็เพิ่มขึ้นมันก็เลยดูเหมือนเศรษฐกิจดีขึ้นครับทั้งที่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ปัจจัยหลักครับมันไม่ได้เกิดจากพื้นฐานจริงๆมันเกิดจากการเก็งกำไรขึ้นไปเป็นทอดๆนั่นเองครับเรียกได้ว่าเกิดภาวะฟองสบู่ขึ้นมาแล้วนะครับภาวะสินค้าราคาแพงกว่าความเป็นจริงนะครับนี่แหละครับที่เรียกว่าฟองสบู่นะครับทีนี้เนี่ยจะทำให้เสร็จแล้วขายเนี่ยก็ไม่ทันใจนะครับเลยเริ่มเกิดการขายใบจองครับบางทีก็กู้เงินมาซื้อใบจองเพื่อเอาใบจองไปขายต่อทำกำไรเนี่ยก็ขายง่ายไปทอดๆต่อเนื่องกันไปอีกนะครับทางฝั่งคนในตลาดหุ้นเนี่ยเมื่อเห็นหุ้นขึ้นเอาขึ้นเอาก็เกิดความโลภครับจากเดิมที่เคยเล่นด้วยเงินสดนะครับก็เลยกลายเป็นกู้เงินมาเล่นแล้วก็ซื้อมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับส่วนคำว่าหุ้นตกเป็นอะไรชื่อว่าคนสมัยนั้นส่วนใหญ่ในตลาดเลยนะครับมักจะไม่รู้จักครับแล้วก็เป็นคำศัพท์ที่อาจจะล้าสมัยไปแล้วในห้วงคำนึงของเขาณตอนนั้นนะครับสินค้าต่างประเทศได้รับความนิยมนะครับเพราะว่าคนรวยเนี่ยนำเข้าของหรูหราตามสมัยนิยมเนี่ยมาใช้กันมากมายเลยนะครับผมทีนี้เนี่ยเพื่อนๆพอจะเริ่มมองเห็นความบิดเบี้ยวที่เกิดขึ้นณขณะนั้นหรือยังครับประเทศไทยยุคนั้นนะครับคนมีเงินเยอะขึ้นแต่ว่ามันเป็นการรวยที่ไม่จริงครับเพราะเป็นการรวยจากการกู้ยืมเงินชาวบ้านแทบทั้งสิ้นนะครับผมในขณะเดียวกันเนี่ยประเทศก็ขาดดุลการค้าต่อเนื่องมาตลอดนะครับเพราะว่ายอดนำเข้าเนี่ยเยอะกว่ายอดส่งออกขาดทุนสะสมหลายปีติดต่อกันเลยนะครับผม แถมหนี้ที่กู้ยืมสถาบันทางการเงินต่างประเทศมาเนี่ยมักจะเป็นหนี้ระยะสั้นนะครับก็จะเริ่มใกล้ครบกำหนดที่จะชำระเป็นเงินสกุลดอลลาร์นะครับจนกระทั่งถึงปีพ.ศ. 2539 ครับเงินที่กู้มาเรื่อยๆนะครับมักจะเริ่มหมุนไม่ทันซะแล้วนะครับในระบบนะครับตลาดอสังหาริมทรัพย์ในประเทศเนี่ยชะลอตัวครับโครงการที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็เริ่มขายไม่ออกเพราะว่าเงินในระบบเนี่ยมันเริ่มหมดลงนั่นเองนะครับความเชื่อมั่นในประเทศไทยณตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มน้อยลงครับเพราะเจ้าหนี้ก็ต่างไม่มั่นใจว่าไทยเนี่ยจะมีเงินคืนหรือไม่นะครับผมนักลงทุนต่างชาตินะครับก็เริ่มถอนเงินออกจากไทยนะครับ ขายเงินบาททิ้งนะครับเนื่องจากมองเห็นถึงความบิดเบี้ยวแล้วก็มีโอกาสที่เงินบาทจะด้อยค่าไปมากกว่าเดิมนะครับขณะที่กองทุนก็เห็นแผลที่กำลังเปิดอยู่นะครับเลยเริ่มพร้อมใจกันเทขายเงินบาทครับแถมตั้งอัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์ไว้ที่50 บาทต่อดอลลาร์นะครับอย่าลืมนะครับว่าก่อนหน้านี้เรามีการตรึงอัตราค่าเงินอยู่ใช่ไหมครับประมาณ25 บาทต่อดอลลาร์แต่ว่าอัตราแลกเปลี่ยนที่กองทุนพร้อมใจกันตั้งเนี่ยตั้งอัตราไว้อยู่ที่50 บาทนะครับมากกว่าเยอะเลยนะครับกู้เงินมาตอน25 บาทดอลลาร์แต่ก็ต้องจ่ายคืนที่50 บาทต่อดอลลาร์นะครับ จำได้ไหมครับเพื่อนๆกู้มา25แต่จ่ายคืน50นะครับแปลว่าเราต้องจ่ายเพิ่ม2เท่ากว่าที่เราไปกู้มาใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยมันก็เลยเริ่มเกิดอาการเจ๊งขึ้นครับอย่างที่เกริ่นไปให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่าพอหลายฝ่ายเนี่ยเทขายเงินบาทเงินบาทก็จะอ่อนค่านะครับการจะตรึงราคาไว้ได้เนี่ยก็ต้องเอาเงินดอลลาร์ในคลังออกมารับซื้อใช่ไหมครับแต่ว่าทีนี้เนี่ย เงินเนี่ยมันหมดแล้วนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจึงออกมาอุ้มปัญหาเหล่านั้นนะครับในตอนแรกนะครับยังคงกัดฟันสู้อยู่มีการขอรับซื้อเงินบาทที่ราคา25 บาทต่อ1ดอลลาร์ต่อไปนะครับจากดังนั้นเนี่ยจากเงินสำรอง 40,000 ล้านดอลลาร์จึงเริ่มลดลงเหลือ 2,500 ล้านดอลลาร์อย่างรวดเร็วทำให้เงินเนี่ยแทบหมดคลังประเทศนะครับ ซึ่งจะโทษกองทุนต่างชาติได้เต็มปากไหมก็ไม่แน่ก็ไม่ได้เต็มปากนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็ทำกำไรจากการเห็นความบิดเบี้ยวที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับจนสุดท้ายเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยก็สู้ไม่ไหวครับต้องยอมปล่อยให้ค่าเงินบาทลอยตัวในวันที่2กรกฎาคมพ.ศ. 2540 ครับทำให้คนไทยเนี่ยเป็นหนี้ต่างชาติแล้วก็กลายเป็นหนี้ที่เพิ่มขึ้นเกือบจะ2เท่าตัวในทันทีนะครับเงินเนี่ยหายออกไปจากระบบแล้วก็ไม่ใช่ตลาดหุ้นตกนะครับหรือแค่โครงการที่ยังสร้างไม่เสร็จเท่านั้นแต่ก็เกิดผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปยังธุรกิจต่างๆนะครับทำให้เกิดการลดคนเลิกจ้างถึงขั้นเลิกกิจการมากมายเลยนะครับณตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งขึ้นมานั่นเองนะครับผมประเทศไทยเนี่ยจะใช้คำว่าเจ๊งในสมัยนั้นก็นับว่าใกล้เคียงนะครับผม และนั่นก็ทำให้ประเทศไทยนะครับที่หันไปทางไหนเนี่ยก็ไม่มีใครให้เครดิตแล้วนะครับณตอนนั้นเนี่ยต้องกู้เงินจาก IMF นะครับเป็นมูลค่ากว่า 510,000 ล้านบาทนะครับเพื่อนำมาเป็นทุนสำรองในคลังครับรวมถึงการกู้เงินกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาสถาบันการเงินนะครับหรือ FIFD ครับ FIDF นะครับมูลค่ากว่า 1.14 ล้านล้านบาทเพื่อช่วยพยุงสถาบันการเงินไม่ให้ล้มนั่นเองนะครับผมณตอนนั้นเนี่ยมีนักเศรษฐศาสตร์หลายคนนะครับตั้งข้อสังเกตไว้ว่า หากไทยเนี่ยไม่ตั้งอัตราแลกเปลี่ยนคงที่ในตอนนั้นนะครับค่อยๆปล่อยให้เงินบาทเนี่ยลอยตัวไปสถาบันทางการเงินเนี่ยก็คงจะระมัดระวังมากกว่านี้ในการกู้เงินมาปล่อยกู้ต่อนะครับหรือแม้กระทั่งการควบคุมการปล่อยกู้ในประเทศนะครับไม่ให้ปล่อยอย่างง่ายดายลดปัญหาฟองสบู่จากโครงการอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับเศรษฐกิจไทยในยุคนั้นเนี่ยก็อาจจะถดถอยจากการขาดดุลการค้าแต่ว่าเป็นในแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่ใช่แบบผึบผับทันทีอยู่ดีๆเป็นหนี้2เท่าเหมือนในวิกฤตนะครับผมไม่เหมือนการบิดเบือนเอาเงินมาพยุงในวิกฤตนะครับจนกลายเป็นระเบิดลูกใหญ่ที่สายเกินแก้นะครับผม อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากวิกฤตต้มยำกุ้งเกิดขึ้นนะครับทำให้ประเทศไทยดำเนินนโยบายทางการเงินอย่างระมัดระวังมากขึ้นนะครับควบคุมการปล่อยกู้ในประเทศนะครับปัญหาหนี้และปัญหาฟองสบู่ต่างๆก็ถูกจัดการได้ดีขึ้นหากเทียบกับในยุคก่อนหน้านะครับในขณะที่หนี้ IMF นะครับก็ชำระคืนไปจนหมดนะครับแต่นั่นก็เป็นเพียงก้อนเดียวเท่านั้นนะครับเพราะในปัจจุบันเนี่ยก็ยังเหลือหนี้ของ FIDF นะครับที่ผ่านมา 21 ปีจนถึงวันนี้ก็ยังคงมียอดหนี้เหลือสูงสุดอยู่ถึง 880,000 ล้านบาทนะครับทำให้คนไทยเนี่ยยังคงจดจำเหตุการณ์นี้ได้นะครับแล้วก็ต้องร่วมชำระหนี้ไปจนกว่าจะหมดนั่นเองนะครับผมและนั่นก็คือเหตุการณ์ของต้มยำกุ้งในอดีตสรุปแบบเข้าใจง่ายๆแล้วก็การส่งผลมาถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าจากวิกฤตนี้เนี่ยทำให้เรื่องราวของนโยบายทางการเงินมีความระมัดระวังมัดรัดกุมมากขึ้นนะครับจะเห็นได้จากในวิกฤตโควิดที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยหรือว่าธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยไม่ได้ประสบวิกฤตจนกระทั่งล้มละลายไปเหมือนตอนช่วงต้มยำกุ้งนะครับนั่นเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีการสำรองเงินมากขึ้นกว่าในยุคนั้นเองครับทำให้สถานภาพทางการเงินของเราเนี่ยมีความปลอดภัยแล้วก็เสี่ยงต่ำกว่าในอดีตนั่นเองนะครับและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับผมหากเพื่อนๆชอบใจคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมจะได้ทำต่อให้เรื่อยๆเลยนะครับผมสุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับแล้วพบกันใหม่กับ Podcast มีเป็นล้านเลยเหรอพี่ได้ใหม่นะครับสวัสดีครับผม